SUV เจ๋งสุดในรุ่นคือเจ้าคันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของห้างเกือบ 2 ล้าน สรุปมีมาให้แล้วนะคะ เจ้าของเดิมคือจะต้องเป็นคนรักรถแน่นอน ใครที่มาจากคลิปนี้นะคะเอาไปเลยสำหรับโปรโมชั่นพิเศษ SUV ที่ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเจ๋งสุดในรุ่นเดียวกันคลาสเดียวกันแล้วก็ปีเดียวกันแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะวันนี้ใครกำลังตามหา SUV ดีเซลนะทุกคนบอดี้ใหญ่นะคะพื้นที่ใช้สอยกว้างออปชั่นเพียบนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Bose รอบคันนะคะ i-Active Sense Adaptive Cruise Control คันนี้มีให้ครบแล้วค่ะ และค่ายนี้จะเป็นค่ายไหนไม่ได้เลยคือเจ้าคันนี้ค่ะ Mazda CX-5 2.2 XDL ปี 2017 ค่ะทุกคนค่ะคันนี้นะคะเป็นรถปีคศ 2017 นะทุกคน มันก็จะได้นะคะในส่วนของตัวรถที่เป็น XDL เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะ เป็น SUV ที่ออกห้างเนี่ยได้จ่ายประมาณ1,70,000ถึง1,80,000 บาท เพราะเจ้าคันนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะดีเซลตัวท็อปขับ 4ค่ะทุกคนและบริเวณด้านหน้าโลโก้ทุกคนจะเห็นในส่วนของตัวสัญลักษณ์เคลือบแบบนี้ เราเรียกเขาว่า i-Active Sense หรือว่าระบบช่วยเบรกด้านหน้า มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control หมายความว่าถ้าวันนี้เราขับรถไปแล้วตามคันข้างหน้า เราสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าเราจะตามคันข้างหน้าในความเร็วเท่าไหร่ สมมติเราตั้งไว้ที่ 60 เมื่อคันข้างหน้าอยู่ในความเร็ว 60 เจ้าคันนี้จะช่วยเบรกตามคันข้างหน้าให้อัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่ง ตัวนี้คือ Adaptive Cruise Control แล้วบอดี้รอบคันค่ะ เจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมกับความใหญ่ตามสไตล์ตัวท็อปของ Mazda CX-5 คันนี้นะคะมาพร้อมกับความเป็นเอกประสงค์ในเรื่องของประตูที่อยู่ด้านหลังค่ะ ประตูหลังเนี่ยทุกคนจะได้เป็นประตูไฟฟ้าแล้ว เปิดได้จาก 3ตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากประตูด้านหลังจากรีโมทแล้วก็จากภายในรถค่ะบอดี้คันนี้นะทุกคนจะได้สีแดงแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะคะของเต็นท์ค่ะ แล้วก็ในวงการรถมือสองทุกคนจะรู้ดีเลยว่า CX-5 คือที่สุดของ SUV จริงๆ ถ้าวันนี้อยากได้ SUV ที่แบบ balance ในเรื่องของทั้งสมรรถนะช่วงล่างนะคะ แล้วก็ความนิ่มนวลของตัวรถค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูที่บริเวณด้านในกันนะคะว่าเจ้า CX-5 คันนี้เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะทุกคนคะออปชันที่เขาให้มาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูภายในของเจ้าตัว CX-5 คันนี้ ย้ำก่อนนะคะว่าเจ้าตัวดีเซลเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะคะก็คือเจ้าตัว 2.2 XD เครื่องยนต์ 2,200 cc เป็นตัว XD หรือว่าตัวรองท็อปจะไม่มีระบบ i-Active Sense Adaptive Cruise แล้วก็จะไม่มีในส่วนของตัวระบบ All Wheel Drive แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปค่ะ 2.2 XDL ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ ออกห้างเกือบ 2 ล้านนะทุกคน ออปชันที่มีให้ค่ะก็มีตั้งแต่ i-Stop นะคะ แล้วก็เตือนออกนอกเลนนะทุกคน แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมทั้งฝาท้ายไฟฟ้าและเครื่องเสียง Bose มาให้รอบคันแล้วสำหรับบริเวณพวงมาลัยนะคะการปัดด้านขวาสุดทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์รถแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตัว i-Active Sense หรือ Adaptive Cruise Control คันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะบริเวณออปชันภายในรถต่อมานะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบนี้ค่ะมา กับกล้องหลังทุกคนแล้วก็ยังมีนะคะในส่วนตัวเซ็นเซอร์รอบคัน Apple CarPlay Android Auto สามารถต่อได้เลยใช้แบบเสียบสายต่อเข้าไปนะคะ จะแสดงขึ้นบริเวณหน้าจอรถเลยค่ะ และถัดมานะทุกคนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะกุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะทุกคนก็จะมีในส่วนของตัวปลดล็อกนะคะล็อกรถแล้วก็ประตูหลังฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้ 3ตำแหน่งเหมือนที่โบแจ้งไปค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มีโชว์ตัว XDL ก็คือในส่วนของตัวระบบซันรูฟค่ะซันรูฟมีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะตัวผ้ารองเนี่ยยังต้องใช้มือเปิดอยู่ แต่บริเวณซันรูฟก็คือเป็นซันรูฟไฟฟ้านะคะสามารถเปิดปิดได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแอร์เป็นแอร์ดูโอแยกซ้ายขวาอิสระมาให้แล้ว อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าคันนี้นะทุกคนออปชั่นถ้าเทียบกับ SUV ในปัจจุบันถ้าเป็นป้ายแดงมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวมาก แต่ถ้าเทียบกับรถมือ2คลาสเดียวกันบอกเลยว่าคันนี้กินขาด ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ภายในค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในค่ะ แล้วก็รวมถึงออปชั่นที่มีให้และที่สำคัญนะ ที่โบรู้สึกว่ามันกินขาดแล้วก็คุ้มกับเงินที่จะจ่ายคือในเรื่องของระบบความปลอดภัยและช่วงล่างที่ค่อนข้างแน่นค่ะสำหรับ CX-5 คันนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่เคยขับ CX-5 อยู่หรือใช้อยู่ลองมาคอมเมนต์นิดนึงว่าในตระกูล Mazda เนี่ยช่วงล่างเขากินขาดขนาดไหนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูที่บริเวณด้านหลังกันค่ะว่าเจ้าคันนี้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะหรือน้อยมากเพียงใดแล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยให้สภาพภายในกี่เปอร์เซ็นต์ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังของ CX-5 คันนี้สิ่งที่รู้สึกว่าเจ้าของเดิมคือจะต้องเป็นคนรักรถแน่นอนทุกคนดูจากพรม 6D แล้วก็บริเวณด้านในนะมันเป็นพรม 6D แบบมีทั้งในส่วนตัวที่เป็นผ้ายางแล้วก็เป็นหนังด้วยนะคะ อันนี้แสดงถึงความใส่ใจของเจ้าของเดิมมากๆเลยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนรักรถพอสมควรสภาพภายในที่โบให้นะคะยังอยู่ที่ 80-90% อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้งานแล้วนะคะทุกคน และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะด้านหลังก็จะมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ในเรื่องของแอร์ตอนหลังด้วย เวลาไปต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่หรือมีลูกเด็กเล็กแดงนั่งคาร์ซีทข้างหลังรับประกันว่าแอร์ถึงอย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ นี่ทุกคนใครที่ถามหาช่องเสียบ USB ข้างหน้ามีแล้วข้างหลังก็มีให้ด้วย 2 ช่องนะคะรองรับสำหรับการชาร์จนะคะสำหรับผู้โดยสาร 2 คนได้ดีมากๆเลย ซึ่งเหมือนที่โบแจ้งไปว่าคันนี้มันไม่ได้สบายแค่คนขับสำหรับออปชันมันยังสบายกับคนนั่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุขึ้นลงคือไม่ลำบากแน่นอนดีกว่าไปซื้อแบบ PPV แล้วมันสูงต้องปีนขึ้นปีนลงต้องมานั่งพับเบาะอันนี้คือไม่ต้อง ถ้าวันนี้โจทย์ของคุณคือ 5 คนในครอบครัวนั่งด้วยกัน เอาความปลอดภัยเป็นเลิศนะคะ เอาช่วงล่างเป็นเลิศ ความสุนทรีและระบบความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่ คันนี้ตอบโจทย์ทุกมิติเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันดีกว่าว่าคันนี้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง ไปดูโปรโมชั่นกันเลยค่ะ เอาละค่ะเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากเป็นเจ้าของ CX-5 คันนี้กันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ที่ใหญ่นะคะออปชั่นคนขับที่แน่น และความปลอดภัยและรวมไปถึงคนที่นั่งข้างหลังสบายมากๆสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นหน้าร้านวันนี้นะคะขายอยู่ที่ 600,000นะคะทุกคน 663,000 บาทนะคะ วันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้นะคะเอาไปเลยสำหรับโปรโมชั่นพิเศษค่ะทุกคนค่ะส่วนลดกว่า 40,000 บาทเลยเพียงแค่ 623,000 บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากรับโปรโมชั่นนี้พิมพ์ว่าสนใจ และโทรเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะทุกคนค่ะและใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยค่ะในส่วนของตัวกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกนะคะให้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ SUV ไซส์ใหญ่ค่ะทุกคนค่ะผ่อนอยู่ที่งบประมาณ 10,000 ตลอดสัญญา แล้วก็ไม่อยากใช้เงินออกรถเลยคันนี้โบแนะนำมากๆ ได้ XDL ได้ดีเซลนะคะประหยัดน้ำมันมากๆ ใครสนใจคันนี้นะ อย่าลืมโทรมาตาม contact ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the